สวัสดีครับอยู่ในช่อง Theycallmepete นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวรถ กันอีกเช่นเคยครั้งที่แล้วเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วนะครับเราเพิ่งรีวิวพ่วงสามเพลา ไปเนาะซึ่งตอนนั้นพ่วงสามเพลาที่เรารีวิวเนี่ยก็จะเป็นพ่วงคันสีเขียวอ่อนใช่ปะถ้าเราจำได้นะครับแล้วผมอาจจะมีพูดเกริ่นๆว่าเพิ่งปิดการขายได้คันหนึ่งเป็นคันสีน้ำเงินซึ่งก็คือคันนี้ หลายคนจะงงมันน้ำเงินยังไง เดิมทีคันนี้มันเป็นน้ำเงินนะคุณผู้ชมแล้วทางลูกค้าบอกว่าเขาอยากได้สีเขียว เลยก็เปลี่ยนสีใหม่ครับ โดยการยังมีอันนี้ยังมีแบบเค้าโครงของอันเดิมอยู่นะถ้าสังเกตดูดีๆนะครับว่าเค้าโครง สีเดิมมีลายเป็นลายเหมือนเดิมหมดนะครับเราแค่กบน้ำเงินเป็นเขียวอะนะครับแล้วก็แต่แต่จะมีบางจุดที่เราไม่กบนะอย่างเช่นโลโก้นะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะคันนี้เนี่ยก็จะเป็นสเปคพ่วงดัมสามเพลาหกเมตรแปดสิบนะครับก็จะมาในธีมของ Diamond Series นะ อ่า Diamond Series อยู่นะครับเพราะว่ารถคันนี้มีการทำสี ที่แบบทำแบบเวอร์ชัน final แล้วเสร็จจริงๆเนี่ยมันคือของปีที่แล้วนะครับปีสองพันยี่สิบสี่เนาะแล้วลูกค้าเพิ่งมาซื้อมีนาปียี่สิบห้า รถนะครับทำสีเสร็จไปแล้วก็เป็น สองพันยี่สิบสี่นี่แหละเนาะนะครับลายก็สีมันเสร็จไปแล้วไงเพราะว่าเราแค่ ลายเดิมหมดเลยเพราะว่าเราแค่ปิดสติกเกอร์ลายใหม่นะครับแล้วแค่เปลี่ยนสีแค่นั้นเองเนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดของตัวด้านหน้าก่อนเลยละกัน ด้านหน้านะครับตัวสามเหลี่ยมเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ คือเปลี่ยนสีนะครับสีเขียวนะซึ่งคันนี้จะมาในธีมเขียวแบบเขียวอ่อนๆอะไรอย่างนี้ เป็นอย่างนี้นะครับตรงนี้ก็จะเขียนว่า ที วี ซี เหมือนเดิม นะ สังเกตได้นะครับลายนี่ก็เหมือนเดิมคันนี้ทางลูกค้าเนี่ยเขาบอกว่ายังไงเอายังไงก็ได้ให้สีน้ำเงินมันน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับไอจุดไหนที่เคยเป็นน้ำเงินเดิมเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่หมดนะ เนี่ยแต่ยกเว้นโลโก้โลโก้นี้เราคงไว้เป็นสีน้ำเงินนะครับเพราะว่าเราอยากให้มันมองแล้วยังรู้อยู่ไงว่าไอเนี่ยเดิมทีรถคันนี้มันเคยเป็นสีน้ำเงินมาก่อนนะครับเลยก็โลโก้ก็อ่ะเป็นน้ำเงินไป นะแล้วก็มา Diamond Series เราก็คือเพชรสองเม็ดก็เม็ดหนึ่งเม็ดสองอยู่เหมือนเดิม ที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนรถนะครับ นี่ ก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับมาตรงนี้เนี่ยอ่ะเรามาพูดสเปคกันเลยดีกว่าเนาะรถคันนี้เนี่ยนะครับสเปคเนี่ยกระบะนะกระบะยาวอยู่ที่หกเมตรแปดสิบกว้างสองเมตรห้าสิบห้า สูงสองเมตรสิบนะสำหรับรถคันนี้ เป็นรถกระบะแผงปีเนียมสามเสา อ่าซึ่งตอนนี้ถ้าคนไหนอยากได้เนี่ยผมมีอีกคันนึงนะคือสีฟ้านะครับเดี๋ยวเด้งพาไปดูเดี๋ยวอ่ะไม่ต้องเด้งอ่ะเดี๋ยวเรา เห็นเห็นคันนู้นนะอ่ะเดี๋ยวเด้งให้ดูใกล้ๆคนไหนอยากได้ เอาไปได้เลยครับก็จะเป็นอย่างนี้ ธีม Diamond นะเพชรสองเม็ดนะครับกันข้างก็เป็นกันข้างสแตนเลสสไตล์ของแบบแบบใหม่ที่เราใช้กันอยู่แล้วอะเนาะ นะครับกันข้างแบบนี้ ก็คือมันเป็นรถใหม่นี่แหละเนาะจดทะเบียนใหม่เลยและคือรถคันนี้คือถ้าเจ้าของซื้อไปก็คือเป็นมือหนึ่งเลยนะ นี่ กระทะล้อพ่นสีเงินครับปลอกดุมล้อเป็นสีเขียวพร้อมจับกับเสื้อเพลาฟูลเวอร์คือช่วงล่างใหม่เลยอ่านี่เสื้อเพลาฟูลเวอร์นะครับน็อตล้อสิบตัว ยางเป็นยาง Fire Max นะครับรุ่น เอฟ เอ็ม เจ็ดแปดเจ็ด นะขนาดหน้ายาง สิบเอ็ด อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า นั่นเองไฟข้างรถคันนี้ ก็เป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับ แผ่นสะท้อนแสงก็ติดใหม่ทั้งคันนะนะนี่ก็เป็นอย่างนี้นะ มาด้านท้ายเห็นนะเนี่ยถ้าคนไหนเคยเห็นภาพตอนที่ผมขายในคันสีน้ำเงินน่ะ จะรู้เลยว่าคันนี้ลายทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแค่เปลี่ยนเป็นเขียว เหมือนกันหมดจริงๆไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยหลังก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับพร้อมเป็นกรอบสแตนเลส นี่ด้านด้านหลังก็เป็นอย่างนี้มีเขียนรถพ่วงนะ อ่า กันชนท้ายก็เป็นกันชนท้ายตามกฎหมายใหม่นะของกรมขนส่งทางบก นี่ท้ายก็เป็นอย่างนี้นะครับแผ่นเสียบท้ายไม่ได้ใส่นะตามปกตินะครับ นี่ ด้านข้างก็เป็นอย่างนี้ครับอีกฝั่งหนึ่ง นี่ ก็เป็นแบบนี้เลยครับ อ่าไล่ดูตรงนี้ ยางก็เป็นยางใหม่นะถ้าคนไหน ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจอยากจะซื้อคันสีฟ้าเนี่ยนะก็ติดต่อได้เลยนะครับนี่สามารถติดต่อได้เลยซึ่งคันนั้นน่ะจะเป็น โครงกระบะเก่าน้ำหนักรถก็ประมาณ เจ็ดจุดเก้า เจ็ดจุดแปด ตันที่แหละนะโดยประมาณบวกลบนะครับอันนี้ น้ำหนักคันนั้นไม่ชัวร์แล้วก็ คันนั้นเนี่ยช่วงล่างใหม่หมดเลยนะครับก็คือได้เหมือนคันนี้เลยก็คือได้ช่วงล่างใหม่ทั้งหมดนะแค่โครงกระบะเก่านะครับ แล้วก็ยางใส่เส้นใหม่เลยนะครับสิบสองเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสามเพลาอ่ะใส่เส้นใหม่หมดกันข้างก็ได้กันข้างเหมือนคันนี้เป๊ะเลยนะครับกันชนท้ายติดให้ก็คือ คุณซื้อเนี่ยรถสภาพใช้งานได้เลยนะครับเอาไปจดทะเบียนเป็นเจ้าของมือแรกได้เลยอะเนาะ นะนั่นแหละครับก็จะมีคันสีฟ้าที่จะเป็นโครงกระบะเก่า คันเขียวคันน้ำเงิน ไม่ใช่น้ำเงินปัจจุบันเป็นเขียวแล้ว อีกสองคันเนี้ยอีกอีกคันที่เรารีวิวไปอาทิตย์ที่แล้วกับคันเนี้ยก็เป็นโครงกระบะเก่านะครับ อ่าก็เหมือนกันเลยถ้าคนไหนซื้อคันสีฟ้าเหมือนกันหมดครับช่วงล่างใหม่หมดยางเส้นใหม่หมดกันข้างใหม่กันชนท้ายใหม่อ่านะ นี่สีฟ้าผมบอกเลยว่ารถออกไปนี่ไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือ สภาพสีก็สีก็สวยอยู่แล้วด้วยแล้วสีฟ้านั้นไม่เป็นฟ้าแบบฟ้าประกายน่ะด้วยเนาะ โอเคนะครับนี่มาดูตรงนี้ เป็นอย่างนี้เลยจะย้อนแสงนิดนึงอ่ะเข้าใกล้หน่อย อ่าเป็นอย่างนี้เลยครับสำหรับเจ้าพ่วงสามเพลาดัมหกเมตรแปดสิบคันนี้อะเนาะ นี่เอ้ยลืม เราลืมพาไปดู มีกล่องเก็บรางเครื่องมือให้ด้วยนะลืมบอก <laughs> ใส่ทุกคันอยู่แล้วนะสำหรับรถพ่วงนะครับกล่องเก็บรางเครื่องมือก็อยู่อย่างนี้ นะนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเบรกลมลูกนะครับ บังฝุ่นก็เปลี่ยนใหม่ทั้งคันครับเป็นสีเขียวเดิมทีคันนี้ติดบังฝุ่นน้ำเงินแต่ได้ข่าวว่ารถมันสีเขียวแล้วเราก็ต้องติดใหม่นะ นี่ผมบอกเลยเมื่อกี้ถ้าคนไหนเห็นเงาสะท้อนจะบอกเลยว่าเสื้อผมนี่คือสุดๆนะครับตอนนี้ผมทำคอนเทนต์เรื่องเสื้ออยู่ไง ให้ดูจากเงาสะท้อนแล้วกันคนไหนอยากเห็นรูปเต็มๆก็ไปดูใน Facebook ส่วนตัวผมเอาละกันแหละเนาะโอเค ถ้ากลับเข้าเรื่องนะครับตอนนี้คลิปเราจบแล้วเนาะก็คนไหนสนใจนะครับอยากต่อรถใหม่ก็ได้นะต่อรถใหม่หรือ รถพวกรถกระบะดำไม่ดำรถเทรลเลอร์รถพื้นเรียบเอารถหัวลากเอารถมาเพิ่มคานเอารถเก่ามาทำใหม่อู่เราก็รับทำหมดเนาะหรือจะ ซื้อรถพ่วงเราก็มีนะครับตอนนี้เรามีคันสีฟ้า คันสีเขียวอีกคันหนึ่งซึ่งอยู่นี่ คันนี้คนไหนสนใจ เอาไปได้เลยครับรถสภาพรถเป็นรถมือสองกระบะใช้น้อยมากนะรถคันนี้กระบะสวยมากนะผมบอกเลยคันนี้ คนไหนสนใจติดต่อมาก่อนนะเพราะตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งราคานะครับเพราะว่ารถอยู่ในช่วงขั้นตอนการเก็บงานอยู่เดี๋ยวเก็บงานเสร็จเราก็ลงขายเนาะ ไอ้คันนั้นเนี่ยจะได้บังโคลนอลูมิเนียมแต่ถ้าเป็นคันสีฟ้าที่เรา ที่สเปคเหมือนคันนี้เป๊ะๆเนี่ยไอ้คันนั้นจะเป็นบังโคลนเหล็กนะ โอเคนะครับคนไหนสนใจสามารถติดต่อได้เลยทั้งสองช่องทางของเราก็คือ ทางแฟนเพจอู่ที่ขึ้นให้ตรงนี้หรือจะเบอร์โทรที่ขึ้นให้ตอนจบคลิปนะครับโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย see you again next time.